พ่อยื่นมาให้แล้วค่ะพี่น้องขาขนลุกเลยพี่น้องพ่อเอามาให้นะคะพ่อขาแล้วก็ให้เมื่อทุกคน มาตรงนี้แล้วนะคะก็รวมกันตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือความไม่มีความสามัคคีกันเนาะก็อยากจะให้แบบว่าทุกอย่างนะมันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะพี่น้องขาใช่ไหมคะพ่อนะคะพอพูดถึงเรื่องนี้คุณเคเคพ่อต้องหันมาทุกทีเลยเห็นไหมใช่ไหมคะพ่อให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันใช่ไหมคะนี่เห็นไหมคะคุณจุ๋มดูสินะคะคืออย่ามีอะไรต่อกันเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอ๋อพ่อขา อยากจะให้พ่ออวยพรให้ลูกๆนะคะทั่วโลกเลยนะคะก็มีความสามัคคีกันนะคะแล้วก็อย่าให้มีอะไร ที่มาเป็นภัยเป็นพิษเป็นภัยกับตัวพ่อแล้วก็ตัวศูนย์อุสาธุค่ะสาธุพ่อยื่นมาให้แล้วค่ะพี่น้องขาขนลุกเลยพี่น้อง พ่อเอามาให้นะคะพ่อขาแล้วก็ให้ลูกโชคดีด้วย พ่อนะคะโอ้ยพี่น้องขา นะคะ จับมือกันไว้ค่ะจับมือกันไว้ใช่ไหมคะพ่อเนาะนะคะอย่าให้ใครอย่าให้ศัตรูอย่าให้หมู่มาร มาทำลายพวกเราได้นะคะพวกเราก็จะปกป้องพ่อนะคะพ่อนะคะขอให้พ่อ อวยพรแล้วก็ ให้พวกเรานะคะลูกๆอยู่ทั่วโลกเลยนะคะพ่อค่ะนะคะให้มีความสามัคคีพ่อบอกสามัคคีกันไว้สามัคคีกันไว้นะคะ พ่อโอ้ยพี่น้องดูสิพ่อโยนมาให้น่ะ โยนมาให้ป้าดูสิเมื่อกี้เนี่ยโยนมาให้พี่น้อง ดูนี่ดูนี่พี่น้องขาพ่อโยนมาให้ โอ้โหขนลุกเลยเมื่อกี้เนี่ย ค่ะพี่น้องเขาเรียกว่าอะไรนะคำหมากใช่ไหมคะ